ตู้เย็นอ่ะไว้สองคืนนะครับ จะยิ่งหวานกว่านี้อีก
อืม
งั้นพี่ดูพี่ดูตัวเลขนะครับพี่ ผมเปลี่ยนเป็นสิบหก
มันไม่ มันไม่ค่อยจัดนะ
But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
ที่นี่สวนอินทผลัมหมูทองนะคะ by เจ๊อุ๊นะคะ อยู่ที่สามพรานนะคะ นครปฐมนะคะทุกคน โอ้ยเขามีเรือให้นั่งด้วย แต่ว่าแม่เล็กพายเรือไม่เป็น โอ้ยสวนร่มรื่นมากนะคะ ทุกคนถ้ามานี่นะคะ ก็จะเป็นเรือ อย่างนี้เลย จะมีเรือให้พายนะคะ ทุกคนดู
นี่นครชัยศรี
สรุปแล้วแม่เล็กมาผิดวันนะคะ ทุกคนพายเรือก็ไม่เป็นนะคะ ก็เขาจะเปิดวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะแม่เล็กมาวันที่ สิบห้า นะคะ คุณป้าใจดีก็เลยเป็นคนพายให้เรานั่งนะคะ ทุกคน
โอ้พรุ่งนี้ก็จะเหลืองอร่าม
แก่ไม่พร้อมกัน
แล้วนี่มันเป็นสีทองหรือว่าสีแดงๆคะ
สีสีเหลือง
สีเหลืองหมดเลยใช่ไหมเขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
บาฮีค่ะ
พันธุ์บาฮี ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะได้นั่งพายเรืออย่างนี้นะคะ ชมสวน โอ้ยสวยมากเลย บรรยากาศในนี้ดีมากเลย นี่เราสามารถพายเรือไปได้หมดใช่ไหมคะ
ไปได้หมดค่ะ
โอ้ สวนใหญ่มาก โอ้โห สวยมาก สวยมากๆ นี่ครั้งแรกเลยนะที่ได้มาเที่ยวสวนอินทผลัมเนี่ย เนี่ย โอ้โห สวยมากเลย อันนี้ต้องห่อเขาไว้อย่างนี้ตลอดเหรอคะ หรือว่ายังไง
ต้องห่อไว้ถ้าไม่ห่อเขาเขาโดนฝนไม่ได้เขาโดนฝนเขาจะเสียเลย
อืม
ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วมันก็จะออกพร้อมกันด้วย ถ้าไปข้างในมันจะร่มไม่ร้อนแบบนี้
อืม
ไปข้างใน
เลี้ยวได้ไหมคะ <laughs> สวนสวนว่าสวนสวนเลี้ยว อืม พรุ่งนี้จะเปิดเป็นทางการใช่ไหมคะ พรุ่งนี้วันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคมนะคะ ทุกคน เปิดเป็นทางการพรุ่งนี้ มาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ สวยมาก คุณป้าใจดี พายให้เรานั่ง
ถ้าถ้ารีบเปิดสวนจริงๆอ่ะมันจะยุ่งไม่มีใครพายให้ด้วยไม่มีคนมาก็จะจะลงแต่เรือลงเรือก็ให้พายเองพายไม่ได้อีก
คุณ <laughs> พายไม่เป็น <laughs> เนี่ยคุณป้าใจดีนะคะทุกคน พาเราเที่ยวสวน โอ้ยใกล้ๆเลยนี่แบบใกล้ๆชมใกล้ๆกันเลย อืม สวยมาก แล้วที่นี่ราคาเขียขายยังไงคะ
ก็โลละสองร้อยค่ะ
เริ่มต้นที่โลละสองร้อยบาท
ก็สองร้อยราคาเดียวเลย
ราคาเดียวเลย
ค่ะแต่ว่าถ้าคนซื้อไปขายก็ลดให้หน่อยถ้าเขาซื้อหลายๆเป็นยี่สิบสามสิบโลอ่ะก็ลดลงไปอีก
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ให้เอาไปขายได้
ค่ะ
ลูกชายอยู่นู่นชายคนที่ทำทำทำเพจอ่ะหมูทองอ่ะ
อันนี้ปลูกมานานแล้วเหรอคะสวนเนี้ย
อันนี้หกปีแล้วค่ะ
หกปีแล้ว อืมสวยมาก
ตอนผ่านมันจะได้กินก็สองปี
ค่ะ
ตอนสองสามปีทำง่ายยืนทำแต่นี่มันไม่มันไม่ง่ายแล้วไงมันขึ้นโต๊ะแล้ว
ค่ะ อันนี้อย่างเราเรานี่ปลูกไม่ได้เนาะไม่มีความรู้ <laughs> ต้องมีความรู้เนาะ ที่มองไม่เห็นนะ เขาห่อไว้อย่างดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนฝนนะคะ นี่อย่างนี้เลย โอ้สวยมาก ร่มรื่น ร่มรื่น โอ้ยในนี้เย็น อากาศเย็น ลมพัดเย็นเย็นสบายเลยนะ โอ้ยถ้าใครมาเที่ยวสวนนี้นะไม่ผิดหวังเลย
ปุ๊ก ปุ๊ก มีมีเปิดเหลืองๆมั้งป่ะ
คุณป้าใจดี
พี่เขามานี่เขามาผิดวันก็เลย ว่างก็เลยพาให้เขา
<laughs>
มาผิดวันเหรอ
อ่าในเพจลงว่าสิบห้าค่ะ
เขาบอกว่าเปิดทุกวัน
เหตุนครปฐมมาลงสิบห้า
ผมแก้ไขในเพจแล้วก็เปลี่ยนเป็นสิบหก
<laughs> แก้แล้ว
แล้วก็เลยแม่เลยว่างก็เลยวันนี้พายให้เกิดถ้ามาพรุ่งนี้ไม่มีใครพายหรอก
ก็กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันวันอาทิตย์คนน่าจะเยอะก็เลยชวนลูกมาวันนี้
เห็นมีสามสามสี่ที่อะที่เปิดวันเนี้ยก็เลยเออเลือกมาที่นี่ด้วย
<laughs> เออก็เลยมาวันนี้ค่ะ
เลยพายให้เนี่ยว่างอยู่ถ้าไปพรุ่งนี้ไม่ว่างไม่มีใครพาย
<laughs>
อยากจะ
ปีปีนี้มันเหลืองเหลืองไม่ไม่ต้นหนึ่งมันเหลืองไม่หมดทุกต้นมันเหลืองไม่หมดทุกช่อเลยครับพี่
เรื่องไม่พร้อมกันใช่ไหม
ทยอยเกะมันทยอยแก่
ใช่มันปีนี้มันออกที่เป็นรุ่น
มีมีช่อที่เหลืองๆเปิดให้ดูไหม
ค่ะ
นี่แต่มันอยู่หัวร่องนู่นนะพี่ตัดได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
อืม นี่ พร้อม พร้อม อันนี้พร้อมกินแล้วใช่ไหม อันนี้ยัง
อันนี้ยังอีกค่ะก็
อ๋อ ก็ยังเหลืองไม่เต็มที่เนาะ
ยังไม่เต็มที่ ยังไม่เต็มที่ถึง
ก็ยัง อืม กำลังงาม กำลังสวย แต่ว่าก็ยังไม่เต็มที่เนาะ ได้อยู่
เอาไม่ต้องขึ้นสูงพอแล้ว
พอแล้วค่ะ มองเห็นแล้ว ได้ ๆ นะ
เอาช่อเดียวพอนะเดี๋ยวไม่ต้องขี้เกียจติด
เองแล้วก็หยุดตัดเลย เพราะว่ามันยังแก่ไม่เต็ม
อืม
ตัดทั้งเดือนแหละ
ที่ครับพี่
ประมาณวันที่ยี่สิบเนาะ
วันที่ยี่สิบจะเหลืองเยอะ
เออ ยี่สิบนี่ ถ้าใครมาไม่ผิดหวัง
เดี๋ยว ถ้ามาวันที่ยี่สิบจะเกิดคนงานที่ไม่ได้คนงานที่หลายคนจะมาเก็บมะพร้าวไง
ค่ะ
คนงานไปเก็บมะพร้าวหมดก็เลยจะไม่มีเรือไม่มีใครพายเรือให้ลูกค้านั่ง เดี๋ยวพายเรือยี่สิบไปแล้วยังไม่ได้เก็บมะพร้าวมาแล้วลูกแล้วลูกน้องว่างก็ให้พายให้ใครนั่งอย่างนี้แหละ พายให้ให้ลูกค้าเดินแต่ถ้ามาหลายคนก็ต้องแย่งแย่งกันลง
อืม แต่ส่วนใหญ่บางทีลูกค้าก็คงจะพายเป็นกันอะ <chuckles>
เมื่อวานนั้นมาก็ไม่มีใครพายเป็นเลยวันที่ ที่เปิดวันแรกอ่ะ
อ๋อ
โอ้แล้วมันยังเตรียมอะไรไม่ทันครับพี่มันยุ่งยุ่งผมก็เลย
เจ้าของก็ยุ่งเจ้าของก็ยุ่งก็ไม่รู้เอาเรือจอดไว้ไม่มีใครลงได้เลย
อืม โอ้ย สวยมาก สวยมาก
อ๋อแล้วพี่อยู่นครชัยศรีใกล้ๆเองครับไม่เป็นไรครับ
อืมเดี๋ยวถ่ายเขานี่ช่อหนึ่งได้
สวย สวยมาก
อ่ะน้องขึ้นไปมาน้องขึ้นไปได้ อ่ะอ่ะน้องขึ้น
อืม <chuckles>
ถ้าคน ถ้าคนไม่เคยกินก็จะบอกจะจะกินคำแรกอาจจะบอกว่าฝาด
มันดังกรอบอืม
อืมไม่เคยกิน
แต่ถ้าคนกินเป็นเขาชอบไงมันจะมีฝาดปลายๆนิดนึง
แม่จะไม่ไม่ค่อยไม่ชอบกินหรอก
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยยิ่งหวานเลยครับเพราะมันสุกเพราะมันสุกคาต้นเนี่ยพี่ลองดิแต่กินอีกด้านหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ใช่จะหวานเจี๊ยบเลย
เราจะสังเกตตรงนี้เหรอ
อย่างนี้คือมันสุก
อืม น้องบอกอันนี้สุกคาต้นนะคะทุกคน หวานกรอบ
เนี่ยแต่ถ้าเป็น
อืม
ถ้าเป็นสีอย่างนี้ก็จะยังอ่ะเพราะมันเหลือบเหลือบเขียว
อืม อืม หวานจริง อืม อันนี้หวานหวาน อันนี้หวานไม่มี ไม่มีฝาดเลย
ใช่เพราะอันนี้มันเป็นต้นฤดูเลยพี่ถ้าปล่อยสักอีกสักสามสี่วันอย่างเงี้ย มันจะหวานหมดเลยแต่ว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะเสียหายเยอะมันก็จะเป็นแบบ
อืม
เป็นแบบเน่าอย่างเงี้ยคาต้นมันก็จะเสียหายเยอะจะร่วงเนี่ยครับเพราะมันเริ่มแตกแล้ว
อืม หวาน
เนี่ยถ้าถ้าถ้ายิ่งลูกอย่างเงี้ยยิ่งหวานเลยครับพี่เนี่ย
นี่ก็เก็บไว้
ลูกเล็กๆเนี่ยยิ่งหวานเลยครับ
อ่ะพี่โบลองกินดิ
เก็บไว้สองอันแล้วนะ
แม่กินไปสามเม็ดแล้วนะ
ถ้าแช่ตู้เย็นอ่ะไว้สองคืนนะครับจะยิ่งหวานกว่านี้อีก
ไม่ได้เอาไปไว้อย่างนี้ไม่ได้นะจะมันจะไม่กรอบต้องเอาไปตักใส่ตู้เย็นเลย
อืม
เข้าตู้เย็นไม่ได้
อืมต้องไปตักค่ะเอาเป็นช่อได้แต่ต้องไปตัด
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรเลยครับยินดีครับพี่
อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่มา
วันนี้สวนยังไม่เปิด
อ้าวเหรอเห็นเมื่อโทรมาว่าวันที่สิบสองเปิดจองแล้ว
เปิดเปิดเปิดแล้วแล้วก็
ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นสิบหก
มัน
มันไม่มันไม่ค่อยจัดนะ
มันไม่จัดแล้วก็เลยหยุด
หยุด
อันนี้น้องเขามาก็มาผิดวันก็เลย
มาผิดวันเลยตัดให้เลย
ก็เลยตัดให้เลย
มันจะเริ่มตัดตั้งแต่พรุ่งนี้นั่นแหละแต่นี้เราค่อยๆเล็ม ค่อยๆเล็มให้ลูกค้าเอาแต่จะเยอะเยอะๆต้องยี่สิบฝ่าเยอะ
อ่า
สูงแล้วมันทำยากครับ แล้วราคามันก็ไม่ดีเหมือน
เรียกทีมเลยจ้ะ
มะม่วงผมทำ
พี่มันยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยก็เลยไม่มีคนพายเรือให้พี่เลย
ถ้าเราไม่ชอบแข็ง พี่ใส่ห้องฟิตไปเลยให้มันแข็ง ใส่ห้องฟิตให้มันแข็งคืน
อืม
ออกมาแล้วมันนิ่ม
หนึ่งนะกี่คืนก็ได้อยู่ได้เป็นปีอะถ้าแช่ฟิตอะแล้วพี่เอาออกมากินอะ
จะรสชาติเหมือนเดิมไหมคะ
เป็นผลละมันจะกินนิ่มเลยกินเหมือน มันไม่แข็งอะ
มันสุกอ่ะ
มันเหมือนสุกอะแต่อยู่ได้เป็นปี
อืม
แล้วมันแข็งปุ๊บนะพี่เอาออกมาวางไว้สองนาทีอะนิ่มพี่กินได้เลยถ้าเป็นผลไม้อื่นต้องวางวางนานนะเพราะมันฟิตแข็ง
กินเหมือนวุ้นวุ้น กินเหมือนเป็นวุ้นเป็นนิ่มๆอ่ะ
นิ่ม นิ่มแล้วเปลือก
เออหวาน
บางคน
เปลือกมันร่อนเลยนะ
หวาน
บางคนคนมีอายุเขาฟันไม่ดีครับเขาจะทำแบบนั้น
บีบเงี้ยเปลือกร่อนกับเนื้อเปลือกร่อนปุ๊บ
กินอร่อยพี่ไปลองดูใส่ไว้สักสิบลูก
ร่อนเลย เนี้ยใส่ไว้หน่อยก็ได้
อืมค่ะเดี๋ยวลองดู
แล้วเดี๋ยวพี่ต้องกลับมาซื้ออีกอ้าวจริงๆ
บีบ ถ้าคนมีอายุไม่ไม่ค่อยมีฟันอ่ะดี
เรา
ผมเองผมกินงั้นแหละ
บีบ บีบออกมาปุ๊บลูกเปลือกมันร่อนออกมาจากเนื้อเลย
เออ
ผมดูนะมันแก้โรคอะไรได้นะ
อุ้ยแกได้เยอะกินแล้วพวกลำไส้พวกอะไรอะได้เยอะ
แต่ที่มันหวานนี่มันเกี่ยวกับพวกเบาหวานกินได้
เออไม่เบาหวานนะกินได้เลยครับมันเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว
เพราะมันเพราะ น้ำตาลเชิงเดี่ยว
ก็ว่างั้น
นี่ไม่ค่อยร่วง
นี่ไม่ค่อยร่วง
ครับ
ดีมันประหยัดดีขั้นร่วง
เนี่ยพี่ดูพี่ดูตัวเลขนะครับพี่
ได้ไหมได้ไหม
ยัง ใส่กันดิ
วาง
ร้อยเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
วันหลังพี่มาพี่เอาเอาเอายายมาด้วยได้พายเรือพายได้ตลอดเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เนี่ยคุณยายเขาพายเรือเก่งค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุณยายมา
ได้จะได้ จะได้ถ่ายรูปได้หลายๆรูป
ค่ะเดี๋ยวจะเอาให้
ใช่
วันนี้ไม่มีลูกน้องเลย
รอดเลย
น้องเก็บมะพร้าวไงแล้วไม่สะดวก
น้องเก็บมะพร้าว
เขาเก็บมะพร้าวอยู่ในส่วนนี้ครับ
เรียบร้อย
ไม่ได้
ค่ะกลับแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ครับขอบคุณมากครับวันหลังมาอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแม่เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เล็กในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
ครับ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 
กลับบ้านแล้วนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ สุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ